ผมกระต่ายน้อยมาแล้วครับอของอร่อยๆมีประโยชน์ทั้งนั้น เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เปอริวิตช่วยเจริญอาหาร เปอริวิตบำรุงร่างกาย วิตามินเปอริวิตของปลายวูดช่วยเจริญอาหาร
อบอะไรไม่น้องอบอบ
กอบถ้วยโฟร์โมสต์กอบร้านที่สองเรื่องถ้วยไอศครีมมีถึงสี่แบบน่ารัก
เพิ่มเงินเพียงห้าบาทเมื่อซื้อไอศครีมโฟร์โมสถ้วยใหญ่หนึ่งถ้วยหรือถ้วยเล็กสองถ้วยได้ทันทีวันนี้ถึงสิบห้าสิงหาคมนี้กบถ้วยโฟร์โมส
ไอศครีมถ้วยอาร์ติคัพอาร์ติคัพอาร์ติคัพไอศครีมถ้วยอาร์ติคัพให้รสสดชื่น
อาร์กติกครับอร่อยไปหมดทุกถ้วยไอศครีมรสฉ่ำชื่นจากโฟร์โมส
ที่นี่ให้คุณแม่เก็บฝาในกระป๋องโอวัลตินไว้และยังสนุกกับเกมจราจร เรามาแข่งกันนะครับคุณพ่อ
อ้าวลองดู
ผมไปละ ขึ้นทางด่วนขิงเลย
พ่อถูกทำโทษซะอ้าวชนควายอีก
ผมผ่านไปก่อนละ เฮ้ยชนะแล้ว
ส่งฝาในกระป๋องโอวัลตินขนาด สี่ร้อย กรัมขึ้นไปพร้อมสแตมป์ค่าส่ง สองบาทห้าสิบ สตางค์เขียนชื่อที่อยู่ส่งตู้ปน สองสี่หนึ่งสองสาม กรุงเทพแลกโอวัลตินเกมจราจรสนุกและได้ความรู้ฟรีหมดเขต ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โอวัลตินพาเที่ยวโอลิมปิกมหากีฬาโลกฟรี ตั๋วเครื่องบินไปกลับลอสแอนเจลิสอเมริกาห้ารางวัลรางวัลละสองที่นั่ง ตื่นตากับโอลิมปิกแวะเที่ยวดิสนีย์แลนด์ บัตรกำนัลอุปกรณ์เครื่องกีฬาและของเด็กเล่นจากห้างเซ็นทรัลมูลค่า หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน รางวัลตัดฝาในกระป๋องโอวัลตินขนาดใดก็ได้เขียนชื่อที่อยู่ส่งตู้ปน สองสี่หนึ่งสองสาม กรุงเทพหมดเขต สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คลิปแมวเหมียวฟรีจากบริส ใช้หนีบผ้าหนีบกระดาษหรือเป็นเครื่องประดับส่งฝากล่องบริสตั้งแต่ขนาด สามสิบ บาทขึ้นไปหนึ่งฝาพร้อมสแตมป์ส่งตู้ปนกลาง หนึ่งหกแปดสาม กรุงเทพ หมดเขต สามสิบ กันยายนศกนี้ สมาคมสร้างสรรค์ไทยที่มีความผูกพันและรับผิดชอบต่อบ้านเมือง
เศษเห็นนะ เศษเห็นนะ เศษเห็นนะ
ร่วมสร้างสรรค์ไทยด้วยความผูกพันและรับผิดชอบต่อบ้านเมืองเรา ร่วมสร้างสรรค์ไทยจากธนาคารกรุงเทพจำกัดผู้มีความผูกพันและรับผิดชอบต่อบ้านเมือง
มีลูกตามคิดชีวิตมีสุขไบรวูดมาร์กาเร็ตไบรวูดมาร์กาเร็ตหนึ่งในบริษัทเวชภัณฑ์วางแผนครอบครัวไบรวูดมาร์กาเร็ตขอให้คุณมีความสุข มีลูกตามคิดชีวิตมีสุขไบรวูดมาร์กาเร็ต
ดอกไม้กับความรัก หญิงคู่ชาย ชีวิตคู่ต้องวางแผนอย่างรอบคอบ บริษัทปลายวูดมาการเร็ตขอให้คุณมีชีวิตคู่ที่หวานชื่น ด้วยรักจากบริษัทปลายวูดมาการเร็ต
วับ สวัสดีครับ ผมมาคอยเตือนคุณกินอาหารให้ตรงเวลานะครับ จะได้ไม่เป็นโรคกระเพาะอาหาร โรคกระเพาะอาหารมีอาการปวดท้องนะ
ปวดท้องเนื่องจากมีกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปใช้ใบเย็นมีกรดมากเกินไปในกระเพาะอาหารมีอาการปวดท้องใช้ใบเย็นใบเย็นเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร
อ๋อ
ใบเย็นของบรายวูด
ว้าวใหม่ New Freedom สบายไม่ว่าเมื่อใด เรามั่นใจ ใช่แล้ว New Freedom ใหม่ นุ่มสบายแห้งสะอาด ว้าว New Freedom ใหม่ อยากให้คุณสบาย อยากให้คุณมั่นใจอย่างนี้
ผ้าอนามัย New Freedom ใหม่พร้อม Micro Dot Cover นุ่มสบายและแห้งสะอาดยิ่งขึ้น
Freedom สบายไม่ว่าเมื่อใดนุ่มสบายแห้งสะอาด อยากให้คุณสบาย อยากให้คุณมั่นใจอย่างนี้
ผ้าอนามัย New Freedom ใหม่ ราคาแนะนำเพียง สิบหก บาท วันนี้ถึง สิบห้า ตุลาคมศกนี้
ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอนำท่านสู่อาณาจักรแห่งใหม่เพื่อการพักผ่อนตามเรามาเลยครับ
พัทยาปาร์คสวนน้ำริมหาดแห่งแรกในพัทยา พัทยาปาร์คให้คุณตื่นเต้น สนุกสนาน พัทยาปาร์คที่พักสงบเงียบเป็นธรรมชาติ อิ่มอาหาร อิ่มบรรยากาศ กับสวนน้ำภัตตาคารจากทีมงานกาหลง พัทยาปาร์คบีชโฮเทลต้นหาดจอมเทียน สวนน้ำริมหาดบรรยากาศสดใส
มาพัทยาและพัทยาปาร์คนะคะ ปาวิเศษปาวิเศษอย่าทิ้งขยะปาวิเศษเห็นไหม ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางมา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 เป็นพวกตาวิเศษดีกว่า
ร่วมสร้างสรรค์ไทยจากชมรมสร้างสรรค์ไทย
ฟันมีไว้สำหรับเคี้ยวอาหาร ฟันจะสวยและแข็งแรงก็ต้องแปรงฟันทุกวัน
แต่ไม่อยากฟังเลยซอสของคุณแม่เราเผ็ดจัง
ถ้าเป็นเด็กๆคุณใช้ยาสีฟันของใคร
ของโคโดโมะไลออน
ใช่แล้วเพราะ
เรามาเรามาแข่งขันแข่งกันแข่งขันวันนี้แฟนโคโดโมะไลออน เรามาอยากสีฟัน